Come on, Indy, it's our chance.
ยินดีต้อนรับสู่เกม Indiana Jones ครับ เรามาเจอกันอีกแล้วครับใน EP ที่ 15 ครับ วันนี้ก็มาต่อจาก EP ที่ 14 ครับ
No thanks to you.
พวกนี้ก็เดินตามอินเดียนามาครับ ตอนนี้เจ๊ก็มาหลบก่อนครับ หรือว่าจะมาหลบภัยนะครับ เพื่อที่จะสู้กับไอ้เจ้าพวกนี้นะครับ แล้ววันนี้อินเดียนาก็ต้องมาสู้กับเจ้าพวกนี้ครับ ยังไงก็ต้องมาดูกันครับ โอ้ ตอนนี้ก็โดนเราอินเดียนาจัดการไป 2-3 คนแล้ว ยังไงครับอินเดียนายังไง ก็ยังได้อยู่ครับอินเดียนา
Then get down here.
ถือว่า
Let's go.
มีชั้นเชิงที่ ดีครับ
Magnus is still in the temple. We've got to trap him inside.
How are you going to do that?
I'll be down in a minute.
อินเดียนาแม่พวกนี้มันปีนบันไดมานะ
Darf nicht entkommen!
โอ้ มีอาวุธมาด้วยครับ เหมือนจะเป็นเหมือนของควานช้างนะคล้ายๆอันที่มันเอาไว้ตีหัวช้างนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร มันเป็นที่เจาะหินนะเนี่ย จะเป็นที่เจาะหินหรือเปล่าก็ลองมาลองดูกันครับ โอ้ บล็อก โอ้โห โดนลุมนะอย่างนี้ เฮดบัตเข้าไปที่หนึ่ง จับเหล็กมาฟาดเข้าไป โอ้โห มันจะเป็นที่งัดครับ มันจะเป็นที่งัดนะ ที่งัดฝาท่อนะครับ ดูไหมมันจะเอามางัดท่อที่เราเปิดไว้หรือเปล่าเนี่ย มาแล้วตรงนี้มาแล้วครับ ฟาดเข้าไปที่ โอ้ยเนี่ย damage อันนี้แรงมากนะ
Ladder's over. It'll slow them down.
ไอ้ตัวนี้มันอะไรเนี่ย มาแล้วตรงนี้ สับเข้าไปอีกรอบนึงยังไงครับ สับเข้าไป ยังค่อนข้างจะ
The mirrors are keeping the
ดีอยู่ครับตรงนี้ยังไงครับ
If I knock them off the edge.
ฟาดเข้ามา
Fall, if you please.
เดินเดินครับเดินเดินหาช่องอยู่ ตอนนี้เป็นรูนะ สงสัยแล้วว่าเราต้องงัดตรงนี้ออกหรือเปล่า เตะบันไดออกไปได้ครับผลักเข้าไป ฟาดเข้าไปเหล็กครับไม่เป็นเหล็ก ทนทานอยู่พอตัว ดูเหมือนว่าเราต้องเอานี่ไปงัดเพื่อให้ประตูนี้ปิดนะครับ นี่คือเหตุผลที่เรามาเจอตอนแรกทำไมมันถึงหลุดออกมานะ ฟาดเข้าไป ไม้งัดฟาดเข้าไปอีก ยังไงฟาดไปอีกรอบนึง อี้ไปอีก โอ้มีครับ นี่ สับสับ เหมือนต้องหยิบเหล็กขึ้นมางัดนะครับ งัดตรงนี้จริงๆซะเลยเราต้องงัดออกมา งัดพังโอ้มันเป็นกลไกประตูที่จะเปิดประตูตรงนั้นได้นะเราต้องงัดไม่ให้พวกนี้มัน
Try another one.
มาขโมยลูกแก้วที่เราเพิ่งเอาไป คืนนะครับที่เราเอาไปเก็บไว้นะครับ คือเราไปแย่งมาแล้ว เราไปแย่งมาแล้วเราก็เอาไปคืนนั่นแหละครับง่ายๆ ครับขวดนี่ระเบิดฟาดหน้าไปทีนึงครับยังไงจังหวะนี้โคกเฮดปัดมา รัวมันเข้าไปครับ เตะบันไดออกไปครับไม่ให้มันปีนขึ้นมา จากฝาท่อมาจากฝาไม้มาเก็บยาตรงนี้ก่อนกล่องพยาบาลนั่นเอง ฟาดเข้าไปครับจั่วลมครับตัวจั่วไปที่หน้าโอ้โหเรียบร้อยครับ ตอนนี้ดูเหมือนจะโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยอะไรอีกแล้วนี่ ฟาดเข้าไปอีก ฟาดฟาด โอ้มันสวนกลับมาหลบหลบหลบได้หลบได้โอ้ไม่โดนครับหลบไม่ไหว เราต้องไปย่างเหล็กจากพวกนี้มางัดนะครับ เพื่อให้กุญแจมันปิดนะครับ ฟาดไป ปุ่มนี้แล้วครับโอ้อะไรเนี่ย เอาอีกแล้วมันล็อกอีกแล้วพลิกมาจับทุ่มมา ระเบิดโอ้โดนระเบิดที่หน้ามันยังไม่เป็นไรเลยเนี่ยเจอนี่ headbutt โอ้เจอ headbutt ไปทีนึงยังไง นี่ headbutt ไปทียังไงครับ นี่โอ้ย ผาสุผักเอาไปเจอนี่ครับ จับอันนี้มางัด โอ้มันงัดได้อยู่ครับ มัน cancel มันไม่ cancel มันต่อยมาเราเป็นมันไม่โดนเรานะครับ
Nothing. Just one more to try.
แต่ว่างัดทีเนี่ยไม้งัดถึงกับพังเลยนะ เราต้อง รอไอ้นั่นมาให้ไม้งัดเราเหลือแท่นสุดท้ายหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นครับน่าจะเหลือแท่นสุดท้ายนะ โอ้คนเยอะจริงๆครับ ทุบมาเมื่อทุบยังไง ฝ่ามือทุบฝ่ามือทุบทุบฟาด ฟาดยังไงได้อยู่ครับ ฟาดอยู่นะตรงนี้ ฟาดอยู่ครับตอนนี้ ถือว่าโอเคนะ เดินมาครับเดินมา หาช่องหาอะไรกันอยู่ พักเราได้เหล็กแล้วนะนะครับพยายามสุดท้ายก่อนครับ ฟาดอันนี้ก่อนนี่ฝาไม้ผจญภัย นี่หัวเฮดโปกเฮดบัดไปปืนยิงรีบครับ โอ้เจอปืนเข้าไป อ้าวเราไปเอาเชือกทำไมนะหยิบเหล็กมา งัดครับ ยิงเอามันไปหยิบนี่มาพอดีเลย โอ้ยโอ้จังหวะซิทคอม ยิง นี่รีบครับไม่รีบนี่ ไม่ไหวแล้วครับมางัด อีระเบิดไปแล้วครับครบ3แท่นแล้วครับ งัดครบ3แท่นแล้ว ประตูปิดครับ กลายเป็นกลไกเหมือนเดิมนะ อ้าวไอ้พวกนี้ยังไม่หมดอีกเลย ยังมาอีกเลยเนี่ยจับหัวเฮดบัตไป ต่อยมา โอ้ไปหนึ่งต่อยมา เวียง โอ้ยมันหลบมันไม่มันหลบมันโอ้ยมันหลบ โอ้โหตัวนี้มันกวนครับ ไอ้ตัวนี้กวนก็ลงไปคุยข้างล่าง ทีนี้ก็ไม่ ต่อยไปทีนึงต่อยโอ้มันงัดไม่ต่อยโอ้ยมันโดนสวน มันต่อยเราแรงมากเลยนะเนี่ย โอ้มันต่อยเราดูรัวแล้วแต่ว่าไปคุยกันข้างล่าง มาแล้วครับ เก็บกล่องพยาบาลกันก่อนครับเก็บกล่องพยาบาลกันก่อนแล้วก็มา หากันฉากนี้ก็ผลักไป จับกดระเบิดมา ผลักเอาไปครับตัวนี้ สับไว้ที่หน้าโอ้โหโยนไปถึงกับหน้าไหม้เลย ต่อยมาจับมาเฮดบัตครับโอ้โหรู้เรื่องครับ จากนี้ ค่อนข้างนั้นจะลู่ๆเอามัดแทงเขาไปโอ้ท่าใหม่มาแล้วครับ ตีเข้าไปครับ ตอนนี้มาต่อย สับหน้ารั่วแทงเขาไปทีนึงโห ขึ้นมาตั้งท่าใหม่แทงมาจับมาแทงเขาครับโอ้โห เรียบร้อยครับถึงขั้นน็อกครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น